ยินดีต้อนรับคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางลำจวนแย้มไพรศรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี วุฒิการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเขาโคกสวายโดดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองประวัติการรับราชการเริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรัก
โรงเรียนประโดกสามัคคีอำเภอชุมพวง
และห่วงใย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้
ปัจจุบัน ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านเขาโคกสวายโดด
วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์
หมู่ที่เจ็ด ตำบลสะบัวอำเภอปทุมรัตน์
จากจิตวิญญาณของครู
จังหวัดร้อยเอ็ด
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
รวมอายุราชการสิบสี่ปี การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมินสายงานสอน
ยังสู้ยังส่ง เรื่อยมา
ภาคเรียนที่ หนึ่ง เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
สองโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ทว่า
ครบ สี่สาระได้แก่หนึ่งสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเด็ก
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
สี อง สาระการเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลและสถานที่สาม
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
สาระการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กสี่สาระการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว
แต่อยู่ในวันที่รู้
โดยบูรณาการการสอนการทดลองบ้านวิทยาศาสตร์น้อยและ
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
หก กิจกรรมหลักได้แก่หนึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เรือจ้างลำแกร่ง
สองกิจกรรมเสริมประสบการณ์สามกิจกรรมเสรีเล่นตามมุมสี่กิจกรรมสร้างสรรค์ห้ากิจกรรมกลางแจ้ง
ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
หกกิจกรรมเกมการศึกษา จำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ทุกคนคือศิษย์
หน้าที่ที่รับมอบหมายจัดทำเอกสารประจำชั้นอนุบาลสอง
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
รับผิดชอบงานฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียน เป็นพิธีกรในวันสำคัญเช่น
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
วันไหว้ครู และวันอื่นๆ เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของชุมชนบ้านเกิด
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
รับผิดชอบโครงการประชุมผู้ปกครอง รับผิดชอบโครงการวันแม่แห่งชาติ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
เป็นคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย
เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู
เป็นเวรประจำวันจันทร์ ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียน และผู้อำนวยการมอบหมาย การพัฒนาตนเอง การพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ระดับอนุบาลสอง การอบรมพัฒนา สมัครเข้ารับการอบรมหลักสูตรที่เปิดอบรมทางออนไลน์ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างเสมอมา เข้าร่วมการประชุม พี แอล ซี กับผู้บริหารโรงเรียนและครูอย่างสม่ำเสมอ เข้ารับการอบรมตามคำสั่งโรงเรียน
ความภูมิใจ
การผลิตสื่อ
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
จัดทำสื่อการสอนตามสาระการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้ระดับปฐมวัย
แต่อยู่ในวันที่รู้
ทำแบบฝึกหัด ทำแบบวัดผลประเมินผลตามหน่วยการเรียนรู้
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
และนำมาใช้สอนจริง เด็กๆให้ความสนใจและมีความกระตือรือร้น
เรือจ้างลำแกร่ง
มีความสนุกสนานในการร่วมกิจกรรมด้วยดีเสมอมา
ยังพายสุดแรงที่มี
การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นเอกราชและความภาคภูมิใจของชาติไทย ภาษาไทยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการใช้ติดต่อสื่อสารกันในสังคมไทยของเรา นอกจากเป็นภาษาพูดแล้ว ยังรวมถึงภาษาเขียนอีกด้วย พยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว คนไทยทุกคนจำเป็นต้องรู้จัก และสามารถอ่านภาษาไทยออก ซึ่งการเริ่มรู้จักตัวอักษร ควรต้องให้เด็กๆเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย และสามารถจำอ่านภาษาไทยออกในอนาคต เมื่อโตขึ้นและเรียนชั้นที่สูงขึ้นต่อไป ข้าพเจ้าจึงได้ทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียนประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาเด็กนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ไม่รู้จักพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยบูรณาการการสอนโดยใช้เกมการศึกษา และอ่านหนังสือเล่มเล็กกอไก่ถึงฮอนกฮูกในตอนเช้า ภายในเวลา สาม เดือน ผลปรากฏว่าเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองจำนวน เก้า คน มีพัฒนาการในการจดจำพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แม่นยำขึ้นร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าพเจ้าทำงานตามหน้าที่ที่รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติตามจรรยาบรรณครูด้วยดีเสมอมา มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการค้นคว้าหาความรู้ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการอบรมพัฒนาวิชาชีพ การค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ขยันมาโรงเรียนแต่เช้า มุ่งมั่นในการสอนเพื่อเน้นให้นักเรียนมีมาตรฐานตามตัวชี้วัด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ